ได้ครับอันนี้ก็จะเปิดแบบที่ทุกคนนิยมกันอันนี้ก็เปิดเป็นรูปไม้ยกวาดแน่ๆครับเนี่ยเราเลือกเลยว่าเราจะเปิดเป็นรูปม้าเทียม
อืม
เบี้ยคู่กลางหรือเปิดเป็นม้าเทียมมาตรฐาน
ครับ อืมอันนี้
นะครับอันนี้เดี๋ยวจะลองเดินรูป
ครับ
ม้าเทียมมาตรฐานให้ดูนะครับ
ได้พี่ผมอยากดูอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ส่วนใหญ่อะคนเดินม้าขวาแล้วมีคนสอนม้าขวาเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่หมากม้าเทียมไม่ค่อยมีใครสอนเลยนะพี่
ครับ ครับ
อ้าวอันนี้ม้าเทียมชนม้าเทียมเฉย
อันนี้เป็นม้าเทียมนะครับ อย่างนี้เราเปิดเป็นรูปไม้ยกวาดเลยนะครับเพราะว่า ถือว่าเขาแบบไม่เปิดม้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีละ
อ้าวแล้วอย่างนี้
เราชิง เรา
ครับ
แต้มนี้นะครับแต้มนี้เนี่ยคือ เขาเดินเพื่อที่จะไม่ให้เราเปิด
เบี้ยจอจาน
เบี้ย ตัวเม็ดขึ้นมาเห็นไหมฮะ
เออผมเริ่มเห็นแล้วเออ
อาการใช่ครับคือเขาพยายามไม่ให้เราเปิดเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เนี่ยก่อนที่ม้าเขาจะมาเราก็ต้อง
อ่าใช่ใช่
เปิดไปก่อนนะครับ
อ๋อ
เพราะถ้าเขามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ยากอะพี่เปิดไม่ได้แล้ว
เปิดไม่ได้ใช่
<chuckles> เออ
แต่อันนี้เราเปิดก่อนเลยเราชิงเปิดก่อนเลยนะครับ
อืม นี่มันพี่เต้พระรามสี่ชัดเลยพี่พี่เต้พระรามเจ็ด <laughs> ต้องตัวเปิดนะตัวเปิดต้องมาละ
อันนี้ก็กินเข้าไปนะครับ
กินเข้าไป เดี๋ยวถ้าเขากินมาอีกพี่ก็ใช้ม้ากินแล้วก็แทงเบี้ยสูงอะพี่
แต่นี้เราไม่ต้องกลัวเบี้ยสูงนะถึงแม้ว่าเราโดนเบี้ยสูงหน้าโคนก็จริงแต่ว่าเม็ดเราไปได้นะครับ เห็นไหมฮะ
เก็ต เก็ตเข้าใจแล้วพี่เข้าใจเข้าใจ
ครับ
ในขณะที่เม็ดเขาไปไม่ได้แต่ว่าเม็ดเราไปได้
ใช่ครับ แต้มนี้เราอาจจะเอาม้าบังคับนะครับแทงสูง
อ
นะครับ
ื
บังคับเขากิน
มครับ ก็คือให้โอกาสอุทธรณ์เขาใช่ไหมว่าเขาจะกินเบี้ยเราหรือเปล่า
ใช่ครับถ้าเขาไม่กินปุ๊บแล้วก็อาจจะแทงสูงได้นะครับ
ครับ แทงสูงแล้วก็คว้าเม็ดเข้ามาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ต้องแทงเลยไหมพี่
ถ้าเกิดแทงเลยแต้มนี้ เขาอาจจะมากินฟรีคืนทีหลังได้ครับแต่ว่า เห็นนะฮะ
อืมคือพี่กำลังอ่านว่าแทงเลยแล้วคือเขาเอาเม็ดกินเลยใช่ไหมแล้วเบี้ยเราขึ้นไปแล้วเขาอาจจะเอาม้ามาจับกินเราทีหลังถูกไหม
อ๋อแต่ว่าแต้มนี้เราใช้ไม้กินได้ครับแต้มนี้แทงดีนะครับ
อืม
คือถ้าเขากินเนี่ยเราเอาไม้กินได้นะครับ
ครับ
อันนี้เขาแบบผูกแสดงว่าเขาต้องการจะเล่นหน้าเบี้ยนะครับคือเขาเอาเบี้ย เบี้ยตรงกลางที่เป็นเบี้ยคู่เนี่ยครับสู้ไปกับเม็ดเรานะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือว่าเอาเม็ดมาสะเดาะเบี้ยสูงทิ้งแม่งเป็นปัญหานักเอาไปอยากกินใช่ไหมเอาไปแล้วพี่จะเอาไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ต้องกินฮะเพราะว่า
ต้องกินนะ
ใช่ครับต้องกินยังไงยังไงเม็ดเนี่ยยังไงก็ต้องดีกว่า
ครับ
นะครับ
เม็ดดีกว่าเบี้ย
ดีกว่าเบี้ยอยู่แล้วนะครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วคือโอ้โหหมากนี่เป็นรูปหมากแบบแปลกๆนะเนี่ยเป็นทรงที่ผมไม่ค่อยคุ้นตาอะไรอันนี้ต้องเดินโคนตรงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับจังหวะนี้ต้องเดินกดตรงๆนะครับบังคับเลยตานี้นะครับมีแค่
ผมเข้าใจถูก เขาบังคับมาเลยนะ
ตาเดียวนะครับ
ครับตาเดียวในโลก เราก็ยังไม่กลัวเขาแทงสูงเนาะเพราะถ้าเขาแทงสูงเม็ดเราชิ่งทันทีเลยใช่ไหมครับพี่เทพ
โอ้ถ้าเขาแทงสูงเนี่ยเขาจะไปลองเราเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
อ่า
ผมกำลังรออยู่เมื่อไหร่พี่จะเดินโคนขึ้นไปสักที <chuckles> เอาจริงๆสารภาพตามตรง หรือว่า
อ่า
มันจะมีจังหวะ
เดินโคนเลยก็ได้นะตอนนี้
ที่พี่จะไป ผมกำลังคิดอยู่ว่าพี่จะมีจังหวะแบบแทงไล่ม้าก่อนไหมหรืออะไรอย่างนี้ผมกำลังดูอยู่ว่า
เดินได้เหมือนกันนะครับ
คือถ้าผมกำลังดูอย่างนี้พี่
ที่จริงแทงให้ม้าก็ได้นะครับแต้มนี้นะครับ
ครับ ผมกำลังคิดตามไปด้วยว่าเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะเดินอะไรดีว่าอะไรประมาณเนี้ยครับพี่เทพ
ครับ
ถ้าเป็นไอเดียเนี้ยเดินขุนเนี่ยเดินไปด้านนอกได้ไหมพี่ครับพี่เทพ
อ่า ถามว่าเดินได้ไหมเดินได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเดินเนี่ยเราต้องพยายามกินเบี้ยไปก่อนเพราะถ้าเราไปเดินจังหวะนี้เลยเนี่ยเขาอาจจะยอมเสียเปรียบไม่นอกไม่ในละคือเขา
อืม
ปูเบี้ยไอตัวขอไข่หกไปขอไข่ห้ามาเลย
อ๋อ
นะครับทีมอาจจะเห็นว่าขุนเราไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยผมว่าเราแทงให้มาได้เพราะว่าให้มาเขากลับไปอยู่ในตาที่แบบไม่ค่อยดี
อืม ครับ ที่ไม่ค่อย work นะมันแบบหลุดโฟกัสไปไกลเลยนะม้าตำแหน่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้เราก็อาจจะเดินเบี้ยตัวนี้แล้วนะครับกันไว้นะฮะแต้มนี้
ครับ โอ้โหจะเห็นได้ว่าผมเห็นได้ว่าอย่างหนึ่งนะพี่ผมสังเกตนะคือถ้าพี่ไม่ชัวร์เรื่องขุนพี่ไม่เดินเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วก็แทงมางี้พี่จะตบเรือหรือพี่จะเดินขุนแล้วครับอย่างนี้
ไอ้แต้มนี้เนี่ยเราอย่าไปแทงสูงนะครับถ้าเราแทงสูง เนี่ย เขากลับมาเล่นได้นะครับแต้มนี้เราแบบ
อืม
หนีขุนไปตรงกลางเลยก็ได้นะครับแต้มนี้
อ๋อหนีขุนไปตรงกลางคือถ้าเมื่อกี้เราแทงสูงมันจะกลายเป็นม้าเขาวนกลับมาได้เนาะ
ทีนี้ม้าเขาจะเริ่มมาแบบทำงานได้ครับ
คือไอเดียเมื่อกี้ที่ผมถามว่าถามพี่อ่ะพี่จำได้ว่าขึ้นขุนด้านนอกได้ไหมอ่ะคือผมกะว่าเออจะเอาเรือมาเล่นตรงกลางแล้วก็โถมใส่ขุนเขาอะไรอย่างงี้ไงมันคือมันอาจจะช้านะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันอาจจะดูแบบทำท่าช้านะครับ
แต่ อืม
แต้มนี้เราอาจจะ เราเอาโคนมาใช้งานที่ริมกระดานได้นะ ก็ได้นะอย่างเงี้ย
โอ้โหหมากรุกมันไม่ตันจริงๆว่ะพี่ผมเอาจริงๆผมยังมองแบบผมสารภาพเลยผมยังมองมันจะไปยังไงต่อวะ เออแต่พี่เออพี่
ครับ
ไอเดียการเดินพี่แบบ จับต้องได้จริงอะ มีเบี้ยหลุดตัวหนึ่ง
แต้มนี้เราก็เอาโคนไปก็ได้นะครับแต้มนี้
อ่า คือไอเดียต่อไปพี่จะทำไงอะเอาโคนไปต่อไหมหรือว่าจะยังไงแต่ผมรู้พี่ไม่แทงสูงอยู่แล้ว
เราไม่แทงสูงแน่แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเขาจะเดินยังไงนะครับแต้มนี้
อืม อืมหมากรุกเดินสองฝ่ายเนาะต้องดูก่อนว่าเขาจะเดินยังไง
ใช่ครับมันต้องดูว่าฝ่ายดำเดิน เดินยังไงนะครับ
ครับ
แต่ผมฝ่ายแต้มนี้ฝ่ายดำระเบียตรงกลางมาดีนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ค่อนข้างจะเร็วนะครับฝ่ายดำเนี่ย
อืม ครับ คือโคนสองตัวพร้อมชาร์จกับพี่เลยอ่ะ
ซึ่งเขาก็ระเบิดจริงๆนะครับแต้มนี้นะครับ
อืม ครับ
ถือว่าเป็นแต้มที่ดีนะครับแต้มนี้เพราะว่า ถือว่าตัวใหญ่เขาค่อนข้างจะเร็วนะครับสำหรับสีดำเนี่ย
อืมเพราะถ้าเขายังช้ามากกว่านี้เขาก็จะโดนพี่ล็อกล็อกซ้ายล็อกขวาไปละ
ใช่ครับ
จากที่ผมเห็นพี่เล่นมาสองเกมสไตล์พี่นี่โคตรอำมหิตเลย <chuckles> อันนี้เขาน่าจะใช้โคนตัวไหนกินพี่ ผมว่าเขาไม่ใช้ม้ากินแน่แหละ
ที่จริงที่จริงใช้ม้ากินดีกว่านะเพราะว่า
เฮ้ยดีกว่าเหรอพี่ ยังไงอะพี่
คือลองคือลองคิดดูดิว่าม้าใครทำงานได้ดีกว่ากัน
อืมก็ต้องม้าเราทำงานดีกว่าเพราะงั้นเขาก็เลยเอาม้า
อ่าม้า ม้าใครแบบ
อ่าอ่าอา
อ่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจพี่ผม get เลยพอพี่บอกอย่างเงี้ยผม get เลยคือม้าเขายืนต่ำไม่ค่อยสวยเอาม้าไม่ค่อยสวยมาแลกกับม้าสวยๆเรา
อ่าตามนั้นฮะอันนี้เราก็กินเข้าไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กินปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะแทงไล่เม็ดตายได้นะครับตามนี้เรากินเข้าไปเลย
อืมครับ ครับ เดือดร้อนอีก
นะครับเราพยายามกินไว้ใช่ครับ
ครับ อย่างนี้เรา ถามต่อโคนเลยไหมครับพี่เทพ
ต่อคนนะครับ
ต่อโคนคอควาย สี่ครับพี่ได้ไหมหรืออย่างไร
โคนเนี่ยเขาอาจจะแบบเดินโคนปักมันตรงๆก็ได้แต่ว่าแต้มนี้โคนของเราที่อยู่ริมกระดานมันค่อนข้างแรงอยู่นะ เราไปจับกินเบี้ยก็ดีนะ
อ๋อเรือเรียบๆเนาะ
ครับแต้มเนี้ย ใช่ครับเราเดินเรียบๆพอนะครับตำแหน่งนี้เพราะว่าเราแบบมีเม็ดนะครับเราดีอยู่แล้วนะครับจุดนี้
ครับ
มันเป็นการเปิดแบบต่อเรือด้วยเห็นไหมฮะ
อืมอืมครับครับเข้าใจพี่ สมมุติเขากินเรือพี่ก่อนอะพี่เอาเรือกินกลับแล้วเขาแทงไล่โคนพี่อะ
คือตำแหน่งเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าเราสามารถเอาเรือไปกดม้าทีหลังได้ นะครับเราแบบได้แบบโจมตีก่อนนะครับจุดนี้
โอเคเลยพี่
อ่าซึ่งแต้มนี้เนี่ยเขาแบบแทงมา
อืม
แทงมาแต้มนี้
อืม
แทงมาแต้มนี้มันเสียฟรีนะครับเนี่ย
อ้าวยังไงพี่
อย่างนี้แล้วก็เอาโคนกินเข้าไปเลยนะครับ
เฮ้ยพี่เทพแล้วเขาไม่กินเรือพี่ก่อนเหรอ
ไม่ถ้าเกิดกินเรือแล้วก็เอาเรือกินเนี่ยอย่างนี้
อ๋อแล้วก็ส
เพราะเราไปกดม้ากิน
เออ
เรือทีหลังได้อยู่แล้วนะครับ
เข้าใจเข้าใจผมตามพี่ทันละผมตามพี่ทันละ
อ่าอันนี้ อ่า
พอหมากรุกเนี่ยจริงๆแล้วพอเวลาเราเล่นเนี่ยเฮ้ยเขาเดินอะไรวะแต่พอเราตามทันมันจะสนุกละ
ใช่ครับ
อืม ถ้าอย่างงี้นี่คือเขาไม่กินเรือเราก่อนเนาะถ้าเกิดเขากินเรือมันก็ยังพอว่ากันอะเนาะ อย่างงี้ก็โดนฟรีกลับไป
ใช่ครับ อย่างนี้เราก็เหมือนไปต่อเม็ดตัวหนึ่งนะครับ
ครับ โอ้โฮ
หนีม้าให้ได้ทีเดินนะครับ
อาหนีม้าให้ได้ทีเดินผมกำลัง
ใช่ครับ
คิดตามอยู่พี่อ๋อหนีอย่างงี้แล้วปิดตาเรือด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จะลุกคาดไปอีก
ใช่ครับ
ว่าต่อยเป็นชุดเลยวะ <chuckles> ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คือ คือเราไปต่อเม็ดตัวหนึ่งนะครับมันเดินง่ายแล้วนะครับ
ครับอืม แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมว่า เขาน่าจะเดินขุนผูกไหมพี่สมมุติว่าขุนผูกเอาเรือตีเลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับถ้าเกิดเราขุนผูกก็เอ้ยถ้าเกิดเราขุนผูกเนี่ยเราแบบม้าตีลูกค้านะเอ้ยนี่เขา กินอย่างนี้เขาแบบ
อย่างงี้อย่างงี้เขายอมเขาเรียกว่า
อ่า ไม่น่ารอดนะครับ
เขายอมตัดนิ้วเพื่ออยู่รอด
เพราะว่า ใช่ครับอย่างนี้เราเดินเราเดินยังไงก็ได้นะครับใช่ไหม
ครับ ครับผม
แต้มนี้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ อืม เอาเรือออกมาก็ได้ นะครับ
เอาเรือออกมา
แต่ว่าเอาเรือมานี่ดีกว่านะครับแต้มนี้นะครับคือเอาเรือไปวางหรือว่าเอาม้าไปไล่
อะทำไมพี่ ครับ
เอาม้าเผื่อแบบไปไล่โคนได้นะครับ
อืม
เพราะโคนตัวนี้ค่อนข้างจะแบบยืนแรงนะครับ อันนี้เขาเดินม้ามา เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะเอาโคนมาถวายเอ๊ยไม่ได้สิโคนมาถวายก็โดนเรือฟาด แพ้ late game อีก
ใช่ครับ นี้เราก็เดินเรียบๆก็ได้นะเพราะว่าคือมันเป็นต่ออยู่แล้วนะครับเขาไม่กล้าเอาโคนมาลุกให้เรากินสองหรอกนะครับนี่เราขึ้นโคนไปเฉยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากินเบี้ยแล้วก็ชักโคนกลับมาต่อก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
อย่างนี้เราก็กินเข้าไปเฉยเลยครับไม่มีอะไร
จังหวะโบ๊ะบ๊ะมากเลยพี่ <chuckles> เมื่อกี้พี่ยังบอกว่าเขาไม่กล้า คือเขาได้ยินพี่ไงเขาได้ยินพี่ไงเขาแบบเดินแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันสุดยอดเซียนเดินนี่หว่าอ๋อสุดยอดเซียนมันกำลังพูดอยู่ว่าไม่กล้ามันเดินให้ดูเลย <chuckles> เออ
<laughs>
ร้ายร้ายพี่ถือว่าฝั่งตรงข้ามเขาอ่านแต้มอ่านขาดนะพี่จังหวะนี้ <chuckles>
ครับ
แต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้พี่แต่ว่าอันนี้คือเราก็คาดการณ์อะนะพี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หมากรุกเราก็ต้องคิดแล้วก็คาดการณ์เสมอแม้กระทั่งสุดยอดเซียนเองก็ มีการคาดการณ์ที่ คือมันอาจจะมีหลุดผิดพลาดกันบ้างแต่มันเป็นการคาดการณ์ที่แบบพี่เป็นต่ออยู่แล้วไง
ใช่ครับ
คือไม่ว่าพี่จะเดินยังไงก็ตามแต่
อันนี้เราเดินเดินม้าตัวไปกินง่ายๆก็ได้นะฮะ
ครับ
อันนี้มันไม่ต่อเยอะอยู่แล้วครับถึงต่อโคนกับเม็ดนะฮะแล้วแถมมีโอกาสนะครับ
ครับ โคนกับเม็ดแล้วก็เบี้ยเขาขาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม โอ้โฮอันนี้ต้องเอาขุนไปผูกไหมหรือว่าเอาเม็ดผูก
เอาไม้กินต่อไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัว
อ๋อง่ายง่ายๆอะ
มันเยอะอยู่แล้วตำแหน่งนี้
ครับโอเคๆ
ใช่ครับเดินแบบ เดินแบบ เดินแบบง่ายๆเลยอันนี้อาจจะไม่ไปขวางหน่อยก็ได้นะ
อืม
อาจจะม้าตีลุกก็ได้นะครับ
ม้าเหวี่ยงมารุก ครับ
ปัดโคนตรงๆก็ได้ครับเดี๋ยวโคนกลับมา
อ๋อโคนกลับมาไล่ม้าอีกทีเผื่อม้าเขาวนลงมาใช่ไหม อันนี้เขาจะไปเขี่ยเบี้ยพี่ฟรีแล้ว
ใช่ครับอันนี้เขาพยายาม ที่จริงเราให้เขากินเลยก็ได้นะตำแหน่งนี้เพราะว่า
เฮ้ยให้เขากินเลยเหรอพี่ แต่เนาะมันก็เป็นต่อเยอะนะ
อาจจะผูกความ คือมันแบบเยอะนะตอนนี้เราเดินยังไงก็ได้นะครับผูกก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างนี้เขาก็มาไม่ได้แล้วดิครับอย่างนี้เราเอาขุนไป แตะเลยไม่ให้มาอย่างนี้เลย
เออๆไปขวางก็จบเลย
ใช่ครับที่จริงก็ต้องเอาขุนมานะครับแต้มนี้
ครับ
แล้วกลับมาตาเดิม
โอ้โฮ
อ๋อคือเขาจะเอา
ม้าเหวี่ยงกลับมาไปกินเบี้ย
ม้าไปจับใช่ไหมฮะ
อาใช่ๆๆ
แต้มนี้ที่จริงเราแบบไปเขากินเลยก็ได้ครับเราจะโคนออกมานะครับ นะฮะ
ครับ อื้อฮือแล้วก็ล็อกล็อกแล้วโคนล็อกไปเลยใช่ไหมพี่
โคนล็อกไปเลยนะครับ
อ๋อฆ่าอำมหิต โอ้โฮดิ้นม้า
เราเอาขุนมาแบบ
ลงตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ติดม้า ก็ลงตรงๆแล้วก็เอาม้าไปตีลุก
ผมก็
นะครับ
ชิ่งกลับไปที่เดิมไงพี่
อ่า
อ๋อมันจะกลายเป็นม้าเบี้ยอะไรวะม้าสองเบี้ยแล้วต้องพี่มันต้องมาไล่แงะอีกใช่ไหม
คือที่จริงมันเดินยังไงมัน ก็ได้นะคือแบบเราไปกินม้าก็ได้นะเราแบบเอาโคนแลกม้าเราก็ชนะเหมือนกันนะครับตำแหน่งนี้
งั้นเหรอพี่ อืม
เหมือนกันนะครับแต้มนี้เราอาจจะเอาม้าไป มีไปก็ได้นะครับ
อ๋อครับเอาม้าไปขวางไปอะไรก็ว่าไปให้เขาเดินยากๆมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะเหวี่ยงม้าไปไล่กินเบี้ยฟรีเหรอหรือว่ายากครับต้องใช้หลายตาเดินใช่ไหม
คงยากครับเบี้ย ม้าไม่ ม้าไม่มีทางที่จะแบบกินเบี้ยได้นะครับ
อืมครับ
อ่า อันนี้เขาลุกตานี้ดีนะครับแต้มนี้นะครับแต้มนี้เราติดไว้เฉยก็ได้แต้มนี้เราไม่ต้องกลัวเขาหงายถ้าเขาหงายปุ๊บเนี่ยเราขุนแตะ แบบทีเดียวเลย
ครับ ผมกำลังพยายามอ่านให้ทันพี่อยู่อืมผมเข้าใจแล้วพี่เข้าใจๆ
นะครับ
ถ้าหงายเสร็จเอาขุนติดคือเบี้ยก็โอกาสตายสูงมาก
ใช่ครับอย่างนี้เราแบบเข็นเนี่ยไปหงายก็ได้นะครับแต้มนี้ เห็นไหมพอหงายปุ๊บเนี่ยเราเอาขุนติดทีเดียวเลย
อื้อฮือเฉียบขาดมากพี่ จังหวะมันพอดีหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผมเมื่อกี้นี่อาจจะล้อมกินม้าแล้วก็อาจจะต้องมานั่งไล่แบบโอ้โฮไล่ควานหาเบี้ยเขามาไล่ฆ่าเบี้ยเขาอีก ปัญหาหยาบงานหยาบเลยอะ <chuckles> เออแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยครับพี่เทพ
ครับ อันนี้ถ้าเกิดเรากินเนี่ยเขาอาจจะมีการเอาม้ากินเม็ดได้
อาเขามีแผน
นะครับ แล้วเอาขุนมาติดนะครับแต้มนี้ก็มีแต้มอยู่ครับเพราะฉะนั้นแต้มนี้เราหงายไปก่อนก็ได้นะครับให้ม้าเสียหลักก่อน
ครับ เขามีแผนอัน
เรายังไม่ต้องไปรีบกินก็ได้นะครับ
มีแผนอันชั่วร้ายเมื่อกี้ <chuckles>
แต้มนี้เราแบบ จังหวะนี้เรากินเลยก็ได้นะครับแต้มนี้
ครับ
กินได้แล้วนะครับแต้มนี้กินได้แล้วเพราะเขามาปุ๊บ
กินได้แล้วใช่ไหมครับม้ารุกก็ไม่ต้องกินใช่ไหม
เราไม่จำเป็นที่ต้องกิน อันนี้เราอาจจะเอาม้ากลับมานะครับแต้มนี้
อืม อื้อฮือเดินเนี๊ยบกริบเลยอะพี่เนี๊ยบเดินนิ่งกริบเลยอะคือแบบคาดหวังได้เลยอะพี่คาดหวังผลลัพธ์ได้
ครับ
อย่างงี้นี่เขาก็น่าจะเอาม้ารุกไหมเขาไม่นับสักกระดานด้วยนะพี่เทพ
ครับ
แต่ถ้าตามหลักจริงๆต้องนับสักกระดานเนาะ นับสักกระดานก็คือแบบ
ใช่ใช่
คือถ้าไม่มีเบี้ยคว่ำในเกมถูกไหมแล้วก็นับให้มันครบ64
ครับ
ครับถ้านับครบก็จะเสมอกันอันนี้ก็เป็นกติกาเพิ่มเติมนะเผื่อคุณผู้ชมแบบไม่รู้จัก หมากรุกไม่เคยเล่นหมากรุกมาก่อนก็จะได้แบบเข้าใจ ตอนนี้อยู่ในช่วงการบีบหมากอยู่ อื้อฮือ <chuckles> ล้อมล้อมแบบสไตล์หมากล้อมแล้วไง ล้อมอย่างเดียวม้าเขาเริ่มแกว่งไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมลองสังเกตดู อันนี้ต่อไอเดียต่อไปพี่จะอาจจะเอาม้าลงมารุกเลยใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเอาม้าลงมารุกเลยนะครับ
อืม
ถ้าเขาต่อม้าตัดทิ้งเราก็ตัดทิ้งเลยอ้าวอันนี้เขา
อาอันนี้เขาจะทำอับเฮ้ยร้ายอะพี่ร้ายอะ
อ้าว เขาแบบมีแต้มนะครับแต้มนี้เขาแบบ
เออเขามีแต้ม
เล่นแต้มอับนะครับแต้มนี้
ถ้ากินเพลินๆนี่เขินเลยนะพี่
อันนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราแบบสามารถที่จะแบบเอาม้าตีรุกต่อเลยก็ได้มันก็ชนะเหมือนกัน
ก็ชนะเหมือนกันใช่ไหมครับ
นะครับจุดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรา อยากแบบจะบีบไว้ก่อนนะครับเตือม้าตีรุกไปก่อนก็ได้นะครับ
อืม
พอมาพอขามาเขาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
ครับ ม้าเหลือกี่ขาพี่
เหลือแค่ไม่กี่ขานะฮะแต้มนี้
<chuckles> จากเดินได้8ขา <chuckles>
ว่าเห็นไหมฮะม้ามันเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ
โอเคพี่ ครับๆเข้าใจพี่
เห็นไหมฮะแล้วก็เอาเม็ด รุกเข้าไป
อ๋อ แล้วไปอีกตัวนึงอีกอื้อหือมาตัวเดียวไม่เสียวนะมาต้องมาแพ็คคู่ เอ้าโดนลุกเข้าไปครับ ขยับขุนติดเรียบๆใช่ไหมครับ
ถ้าขยับค่าถ้าติดแบบเรียบก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องการให้
อ๋อไม่ให้เขามาลุก
การ ไม่ต้องการให้เขามา
เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจละเข้าใจ เออแล้วผมจะขยับไปให้ม้าลุกทำไมวะ <chuckles> ผมก็งงตัวเองกันอันนี้ก็เดินโคนโอ้แสดงว่า
ใช่ครับ
เข้าใจถูกเข้าใจถูก
อันนี้แล้วก็ขุดติดเข้าไป
เดินโคนอีกทีไหมอ๋อขุนติดก่อนเหรอฮะ
ใช่ครับเราพยายามไม่ค่อยบีบเข้าไปนะ เนี่ยอันนี้ก็ กันไว้
มันเป็นความสุขของฝ่ายบีบนะพี่แต่มันเป็นหนังชีวิตของฝ่ายดำนะพี่
ครับ
โคตรหนังดราม่าเลยเนี่ย
นี่เรามาร์กกลับมาก็ได้
โอ้พี่ยังไม่ฆ่าเขาอีกเลยเนี่ย <chuckles>
แต้มนี้เนี่ย เราเดินยังไงก็ได้นะครับแต้มนี้เอาโคนเข้าไปเลยก็ได้
ยังไงก็ได้เลย เอาโคนเข้าไปเลยคือเขาคงเอาม้าตัดแล้วเลยพี่ มาถึงขนาดเนี้ย
ไปก็ตายอยู่ในมุมนะครับแต้มนี้
เออมันตายในมุมพอดีอ่ะ
ลองมา ก็ตายในมุมนะครับแต้มนี้ อันนี้มันจะได้จังหวะพอดีเลยไงเห็นไหม
ไหนไหนพี่จังหวะมันยังไงพี่อ๋อจังหวะเบี้ยเสียบจึ๊ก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 ใช่ไหม
อ๋อจังหวะไม่ได้เพราะ
เฮ้ยมาอีกแล้วเขาชอบเซอร์ไพรส์เราอยู่เสมอเลยนะพี่
นี่เราก็กินขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ
กินเข้าไป
อันนี้เขาทำท่าจะออก
ก็เดินเม็ดเรียบๆ
พอเขาหนีขุนแล้วก็เอาม้ามากันไว้นะครับให้ออก
พี่เอาม้ามากันไว้อีกพี่ยังไม่ลุกจนอีกเหรอ
อันนี้แล้วก็ลุกจนได้นะครับเห็นไหม
<chuckles>
ครับ
พี่ <chuckles> โอ้เอามาหิตอะไรขนาดนั้นโมเมื่อกี้เขากดนับด้วยนะเมื่อกี้ โอเคพี่
อ๋อครับ
อืมผมเขาเพิ่งกดนับไงแต่ว่าเอาจริงๆถ้านับตั้งนานแล้วก็แต่ว่า ก็คงไม่ถึง64อยู่ดีอ่ะผมว่านะ
ไม่ถึงประมาณประมาณ20-30เองมั้ง
ยังไงก็ อืมอืมใช่ใช่เข้าใจพี่
ให้ของขวัญกับคนที่คุณรัก ด้วยตัวหมากรุกไม้สักอย่างดี ไม่มีกระดานให้ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้แนะนำ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body.